ขนาดวอร์เรน บัฟเฟตยังซื้อหุ้น tech ตอน IPO 8,000 ล้านบาท SNOWFLAKE มีดีอะไร ทำไมนักลงทุนที่ไม่ชอบหุ้น tech อย่างวอร์เรน บัฟเฟตถึงเข้ามาลงทุน เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักหุ้น SNOWFLAKE นะ ซึ่งผมค่อนข้างแปลกใจนะครับว่าวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเข้าซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ โดยใช้ Berkshire Hathaway ซื้อที่ราคานะครับ 120 ดอลลาร์ต่อหุ้น ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ 240-250 เหรียญครับ ก็เลยสงสัยว่า เอ้ยทำไมวอร์เรน บัฟเฟตถึงเข้าซื้อหุ้น tech แล้วต้องบอกกันเลยครับว่าหุ้น tech ตัวนี้ไม่ได้หุ้น tech แบบยักษ์ใหญ่หรือว่ายังไม่ได้เป็นผู้ชนะด้วยซ้ำแตกต่างจาก Amazon Google Facebook หรือแม้แต่ Apple ที่ Warren Buffett ลงทุน แต่ก็มีปัจจัยที่น่าสนใจครับ เมื่อผมอ่านหุ้น SNOWFLAKE แล้วเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆนะสำหรับผมแล้วนะครับ หุ้น SNOWFLAKE เหมือนกับบริษัทที่มีโปรแกรมหรือว่ามีเครื่องมือสำเร็จรูปทั้งหมด ที่จะเปลี่ยนให้บริษัททั่วไปร้านค้าขนาดเล็ก หรือแม้แต่บริษัทขนาดใหญ่นะครับ กลายเป็นบริษัทที่เป็น IT จ๋าๆ หรือว่าใช้ระบบทั้งหมดบน CLOUD COMPUTING ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่แหละครับคือ point นี้หรือเปล่าที่ Warren Buffett ซื้อสำหรับตัวผมเองนะครับ อ่าน business model แล้วเนี่ย ผมก็สนใจตัว SNOWFLAKE เนี่ยอย่างมากนะ เพราะว่ามันว้าวมากเลยครับ เอาง่ายๆครับ เราลองนึกถึงนะว่า ถ้าบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ สามารถเก็บข้อมูลลูกค้าได้อย่างเรียลไทม์ข้อมูลทั้งหมดอยู่บนอินเทอร์เน็ตทั้งหมด บริษัทสามารถเชื่อมต่อคลาวด์ระดับโลกทั้ง 3 อันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Microsoft แล้วก็ Amazon และข้อมูลทั้งหมดของบริษัทนะครับ เก็บอยู่บนนั้น ข้อมูลมีความปลอดภัยมาก สามารถเลือกได้ว่าใครเข้าถึงข้อมูลระดับไหน เท่านั้นไม่พอ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ เก็บแบบเรียลไทม์แล้วยังสามารถเอาข้อมูลเนี่ยจัดเก็บแบ่งแยกนะ แบ่งประเภทและสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ว่าจะทำอย่างไรให้ยอดขายบริษัทเพิ่มมากขึ้น บริษัทจะทำยังไงให้รายได้เพิ่มมากขึ้น ต้นทุนบริษัทลดลง แล้วข้อมูลลูกค้าที่ผมบอกครับ ถ้าเก็บเรียลไทม์ได้ แล้วเป็นข้อมูลรวมให้ผู้บริหารเห็นแล้วว่าอุ๊ยยอดขายกำลังขึ้นทีละชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น หรือแม้แต่นะวันต่อวันเนี่ยครับ แค่นี้ผมรู้สึกว่าได้เปรียบมหาศาลแล้ว อันนี้คือเหมือนกับเป็นอุดมคติเลยครับของบริษัทที่อยากจะทำได้อย่างที่หลายคนบอกครับว่าณปัจจุบันข้อมูลคือน้ำมัน ข้อมูลคือแหล่งเงินมหาศาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่การจัดเก็บข้อมูลยากเหลือเกิน การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลครับ เราลองนึกง่ายๆแล้วกันเนอะถ้าเป็นบริษัทหนึ่งผมตั้งบริษัทมาเองปุ๊บ เฮ้ยผมเนี่ยจะตั้งบริษัทนะต้องเก็บข้อมูลลูกค้าเป็นดิจิทัลทั้งหมด ต่อไปงานกระดาษเนี่ยอาจจะมีนะ แต่ข้อมูลส่วนใหญ่ต้องอยู่บนอินเทอร์เน็ตต้องอยู่บนคลาวด์ผมสามารถไปทำงานที่เกาะได้ ผมสามารถจ้างพนักงานจากอเมริกาจากเช็กจากโปรตุเกสจากอเมริกาใต้ก็สามารถทำได้ โอ้ผมวาดฝันไว้อย่างดีถูกไหมครับ แต่พอลองนึกถึงความเป็นจริงหนึ่งนะ คุณอยากเก็บข้อมูลคุณอยากประมวลผลใช่ไหมคุณต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์ให้ระบบบริษัท ใช้เซิร์ฟเวอร์หรือพูดง่ายครับใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ใหญ่เท่าโรงงานก็ได้นะ มา run ระบบทั้งหมดของบริษัท เก็บข้อมูลทั้งหมดของบริษัท ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนมาปล้น หรือว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยพังลงไปไม่มีไฟหล่อเลี้ยง หรือแม้แต่โดนเผาทำลายอย่างเงี้ยครับ บริษัทก็จะเสียหายขนาดไหน ยังไม่รวมถึง Cyber Security มาขโมยข้อมูลผมล่ะ ขั้นแรกเนี่ยโหเห็นแล้วยุ่งยากมากมายแล้ว แล้วต่อมานะครับ ถ้าบริษัทผมเนี่ยยังเก็บข้อมูลเป็นกระดาษอีกโอ้โห จะขึ้นคลาวด์อย่างไร จะต้องมีโปรแกรมไหน ต้องสอนลูกน้องแต่ละคนไหมว่าเนี่ยต้องกรอกข้อมูลลงไปนะขึ้นอินเทอร์เน็ตอยู่ในรูปแบบนี้ วางระบบเมื่อไหร่จะเสร็จครับ แล้วยอดขายครับจะเก็บยังไง ถ้าสมมุติว่าผมบอกผมมีบริษัทนะ อยู่ที่ใจกลางเมืองเลยอยู่ที่อโศก แต่สาขาของผมเนี่ยอยู่กระจายทั่วประเทศเลย การเก็บข้อมูลก็ต้องมีการเชื่อมต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับ จะเก็บข้อมูลอย่างไรให้ได้ real time ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่าจะต้องลงทุนมหาศาล แล้วพอได้ข้อมูลมาปุ๊บ โอ้โห ค่าเซิร์ฟเวอร์อีกเท่าไหร่ในการเก็บข้อมูลที่ต้องใช้ไฟ แล้วข้อมูลที่ได้มาก็ยังนำไปใช้ไม่ได้นะครับ เพราะข้อมูลเหมือนกับโดนหลั่งไหลมารวมกันนะ ผมก็ต้องไปจ้าง Data Science ต้องไปจ้าง Data Engineer เพื่อมาแยกข้อมูล ต้องมาจ้าง Data Analytics เพื่อแบ่งประเภทข้อมูลอีก และอย่างเพื่อนหลายคนทราบอะครับ ชื่อแต่ละชื่อเป็นอาชีพที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ค่าตัวนะครับ หลักหมื่นกลางๆถึงแสนทั้งนั้น อันนี้คือต่อคนนะ และจ้างมาตำแหน่งละคนน่ะ ผมบอกเลยว่าไม่เพียงพอนะครับ และทั้งนั้นไม่พอนะครับ ถ้าระบบของผมอ่ะไม่ได้ครอบคลุมถึงการจัดการภายในร้านสาขาย่อยทั่วประเทศของผมเนี่ย เก็บข้อมูลลูกค้าเก็บอย่างไรยอดขายที่เกิดขึ้นจะเก็บเป็น real time ได้อย่างไร สต็อกอีกล่ะ ถ้าลูกน้องของผมนะครับลูกค้ามาซื้อของนะ ยังจดใบเสร็จเป็นกระดาษอยู่เลย บางทีลืมกรอกบ้างลืมกรอกบ้าง ข้อมูลทั้งหมดก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ นั่นแปลว่าผมก็ต้องลงทุนเนี่ยสร้างระบบสร้างโปรแกรมตั้งแต่ร้านค้ารายย่อยเลยนะ และคิดดูครับสุดท้ายทั้งหมดกว่าที่ผมเนี่ยจะได้ run business นะ กว่าที่ผมจะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ที่เป็นบริษัทที่เป็นดิจิทัลจริงๆเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ แล้วคิดดูครับแล้วเมื่อไหร่จะเริ่มกำไรหรือว่ารายได้จะมาเมื่อไหร่ ยังไม่รู้เลย แต่จ่ายเงินมหาศาลแล้ว นี่แหละครับคือ pain point ที่ทุกบริษัทบอกใช่สิผมก็อยากมี Data ผมอยากเก็บข้อมูลนะ อยากจะให้ องค์กรเนี่ยเป็น Data Driven หรือว่าตัดสินใจทุกอย่างขึ้นด้วยข้อมูลทั้งหมด ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละครับ จึงทำให้ณปัจจุบันนะครับ บริษัทส่วนใหญ่ของโลกนะ ไม่สามารถขึ้นสู่ดิจิตอลได้ แต่บริษัท SNOWFLAKE เนี่ยแหละครับ จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ทั้งหมด จะทำให้ธุรกิจต่างๆนะครับ ที่อยากจะขึ้นคลาวด์นะ ไม่ต้องลงทุนระบบเซิร์ฟเวอร์เอง ไม่ต้องลงทุนระบบบริหารจัดการอะไรต่างๆ มากมายเองนะครับ แล้วเท่านั้นไม่พอครับ ตัวของ ธุรกิจ Software as a Service ส่วนใหญ่หรือว่า Platform as a Service ส่วนใหญ่นะครับจะต้องจ่ายเงินเป็น Subscription ใช้ไม่ใช้ก็ไม่รู้คุณซื้อแพ็คนี้นะคุณจ่ายมาเลย3เดือน6เดือนปีหนึ่ง แต่ตัว SNOWFLAKE ครับบอกเลยว่า คุณจ่ายเท่าที่คุณใช้เท่านั้นไม่พอครับสมมติบอกว่าผมใช้ข้อมูลเท่านี้นะในเรื่องของยอดขายอย่างเดียวเรื่องของ Marketing อย่างเดียวแต่ผมอ่ะไม่ได้ใช้คนเดียวไงบริษัทอื่นๆนะครับบอกคุณที่ใช้หลายคนใช่ไหมก็นับหัวไปเลยว่า ถ้าซื้อแพ็กเกจนี้นะ login ได้ทั้งหมด3 Account หรือว่าใช้ได้3คนแต่ SNOWFLAKE บอกครับว่าคุณ login ได้ไม่จำกัดเลยถ้าคุณซื้อข้อมูลแค่นี้บริษัททั้งบริษัทคุณสามารถใช้ได้และตัวของ SNOWFLAKE นะครับยังมีการเชื่อมต่อคลาวด์หลักๆของโลกเพราะเขาบอกเลยว่าเขาใช้คลาวด์ของ Amazon Google แล้วก็ตัวของ Microsoft เป็นหลัก การเชื่อมต่อ Public Cloud สามารถใช้ได้ทั่วโลกดังนั้นแปลว่าข้อมูลทั้งหมดผมเก็บอยู่ในทั้ง3คลาวด์นี้ดังนั้นครับความปลอดภัยต่างๆของข้อมูลผมก็สบายใจได้ถูกครับจากภายนอกนะแต่จากภายในบริษัทเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วเท่านั้นไม่พอครับบริษัท SNOWFLAKE เนี่ยยังมี e-commerce ด้วยนะครับสำหรับให้บริษัทผมขาย Data ของลูกค้าได้อันนี้ผมยังไม่แน่ใจจริงๆนะว่าต้องเป็น Data ประเภทไหนหรือว่า Data ประเภทไหนขายได้ขายไม่ได้หรือว่าอันไหนเนี่ยขายแล้วผิดกฎหมายนะครับต้องไปศึกษาอีกทีแต่เขาพูดชัดเจนว่าคุณสามารถขาย Data หรือว่าขายข้อมูลของบริษัทคุณ ให้กับผู้อื่นได้กลายเป็น Ecosystem เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของบริษัทคุณแล้วก็ผมเห็นครับว่าในส่วนนี้มีหลายบริษัทที่เป็นงานวิจัยระดับโลกเนี่ยเอา Data เข้ามาขายเป็นเฉพาะอุตสาหกรรมเลยนะครับ FinTech E-commerce Retailing Healthcare หรือแม้แต่การเงินการลงทุนเนี่ยแหละครับจึงทำให้ผมธุรกิจเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆแล้วคิดดูนะครับณปัจจุบันมีแค่บริษัทจำนวนน้อยมากๆที่จะสามารถเปลี่ยนเป็นบริษัทดิจิทัลได้แล้วถ้า SNOWFLAKE ค่อยๆ กินบริษัทนี้ค่อยๆมีรายได้จากการเปลี่ยนบริษัท ที่จากบริษัทที่เป็น manual กลายเป็นดิจิทัลได้บริษัทจะเติบโตขนาดไหนครับและเท่านั้นไม่พอครับพอมาดูรายได้ของตัวบริษัท SNOWFLAKE นะมีรายได้เติบโตเป็น 100% ครับจาก200ล้านเหรียญเป็น500ล้านเหรียญในปีที่ผ่านมาและเขาตั้งเป้าหมายครับจะต้องขึ้นถึง10 billion หรือว่า 10,000 ล้านเหรียญให้ได้ภายใน8ปีอันเนี้ยน่าสนใจมากเลยครับนี่ครับคือภาพรวมของบริษัท SNOWFLAKE นะดังนั้นนะครับเรามาดูกันเลยว่าบริษัท SNOWFLAKE เนี่ยทำอะไรบ้างอย่างละเอียดเจาะจงเข้าไปนะครับจากรูปนะครับเห็นไหมจะมีคอลัมน์นะครับ Data Engineering Data Lake Data Warehouse ในส่วนแรกนะครับ Data Engineering แปลว่าอะไรโอ้โหข้อมูลนะหลั่งไหลเข้ามาเก็บอยู่ที่เดียวเลยแล้วคุณต้องเสียเงินเสียเวลาเท่าไหร่เอาคนไปจัดการว่าเฮ้ยอันนี้เป็นข้อมูลประเภทนี้นะข้อมูลตรงนี้ควรต้องอยู่ตรงนี้นะข้อมูลนี้เป็นของหน่วยงานตรงนี้นะข้อมูลนี้หน่วยงานตรงนี้ใช้ ถ้าเรามี Data Engineer นะครับสามารถเป็น pipeline ได้สามารถอ่านข้อมูลแบบนี้ไปหน่วยนี้ ตรงนี้ไม่ต้องมาหน่วยงานนี้ไม่ต้องใช้แบ่งประเภทข้อมูลมาก่อนเลยครับทำให้ Data เนี่ยพอจัดเก็บเข้ามาได้แล้วนะครับก็สามารถนำไปใช้งานได้อย่างง่ายครับก็เรื่องของ Data Lake ก็คือโอ้โหมีปริมาณที่เก็บข้อมูลได้ใหญ่มหาศาล ซึ่งตัวนี้บริษัท SNOWFLAKE ก็ให้บริการด้วยครับที่เก็บข้อมูลมหาศาล แล้ว Data Warehouse ก็เลยผมบอกครับว่าก็มาจัดเก็บนะทีละชั้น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 เนี่ยครับเตรียมพร้อมที่จะใช้งาน ในส่วน 3 คอลัมน์ที่หลังนะครับก็คือการนำ Data ไปใช้นั่นเอง รวมไปถึง Data Science Data Application แล้วก็ Data Sharing Data Science คืออะไร เอาข้อมูลที่ได้มาครบหรือเปล่าตามหลักสถิติหรือเปล่า ถ้าข้อมูลไม่เป็นตามหลักสถิติ ข้อมูลไม่สะอาดมากเพียงพอ มีข้อมูลที่การผิดพลาดตามหลักหรือเปล่าทำข้อมูลให้สะอาดครับมันเป็นโหรายละเอียดเยอะมากๆเลยครับ มันคือการเตรียม Data ก่อนที่จะนำไปใช้งาน ก่อนที่จะไปวิเคราะห์นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับในส่วน Data Sharing นี้ครับก็คือการที่บริษัท SNOWFLAKE เนี่ยกำหนดว่าใครสามารถเข้าถึง Data หรือว่าข้อมูลส่วนไหนได้บ้าง ใครไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนไหนได้ และการเข้าถึงพร้อมกันเนี่ยสามารถทำได้ไหมโดยที่โอ้โหไม่ต้องรอไม่ต้องเสียเวลารอโหลดติดขัดนะครับ SNOWFLAKE แก้ปัญหาตรงนี้แล้วเขาบอกเลยครับว่าตัว SNOWFLAKE เองมีเขาเรียกว่า Interconnection สามารถเชื่อมต่อคลาวด์ของ Google Amazon แล้วก็ Microsoft แบบภายในได้นะครับทำให้การดาวน์โหลดข้อมูลเยอะๆ ไม่มีปัญหาและสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้ทั่วโลกด้วย อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนนะหรือว่าหลายบริษัทที่ผมรู้จักนะครับ จะไม่ใช้คลาวด์ของเจ้าเดียว แล้วการเชื่อมต่อคลาวด์เนี่ย ในสมัยก่อนทำได้อย่างยุ่งยากมากต้นทุนมหาศาลต้องดึงข้อมูลมาเก็บไว้ส่วนกลางนะแล้วค่อยนำมาวิเคราะห์ครับ แต่ตอนนี้ SNOWFLAKE แก้ปัญหาตรงนั้นเรียบร้อยแล้วทำให้สุดท้ายบริษัทสามารถพร้อมที่จะนำข้อมูลไปใช้ไปวิเคราะห์นำไปสู่การตัดสินใจธุรกิจใหม่ๆได้นั่นเองครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าหรือว่าธุรกิจที่ใช้บริการ SNOWFLAKE ก็คือ เวลาคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่หรือว่าตั้งธุรกิจใหม่นะครับคุณไม่ต้องลงทุนเซิร์ฟเวอร์คุณสามารถทำธุรกิจได้อย่างรวดเร็วขึ้น วางโครงสร้างระบบข้อมูลให้หมดนะไปใช้บริการที่ SNOWFLAKE มีสร้างแอปพลิเคชัน สร้างระบบต่างๆ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลเวลาสำคัญมากๆนะครับในการทำธุรกิจ ถ้าระบบส่วนใหญ่ของบริษัทนะครับเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดจำนวนคนที่ใช้ก็น้อยลงอย่างแน่นอนถูกครับงานซ้ำซ้อนก็ถูกตัดออกไป ค่า maintenance ต่างๆ ในการดูแลแฟกซ์ดูแลการจัดเก็บอุปกรณ์ดูแลเซิร์ฟเวอร์ก็ลดลงไปทำให้กำไรของบริษัทเพิ่มมากขึ้นเพราะลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ลงไป และอย่างที่แน่นอนครับสิ่งที่บริษัทต้องการก็คือการเก็บ Data ลูกค้า และสามารถนำ Data นั้นเอามาใช้งานเพื่อออกผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อลดความเสี่ยงของบริษัทนำไปสู่การตัดสินใจต่างๆ ของการดำเนินงานของบริษัทนั่นเอง จึงทำให้นะครับบริษัทที่ใช้บริการ SNOWFLAKE เนี่ยคุ้มค่าเงินและยอมที่จะจ่ายเงินให้กับ SNOWFLAKE นั่นเองครับ ณ ปัจจุบันนะครับกลุ่มลูกค้าของ SNOWFLAKE นะกระจายหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเงินอุตสาหกรรม healthcare retail โฆษณา media ต่างๆ บริษัทเทคโนโลยี Education หรือแม้แต่รัฐบาลนะครับ ก็ยังเป็นลูกค้าของ SNOWFLAKE เลยนะครับณปัจจุบัน และรูปนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆดูครับว่าตัวเลขทางด้านการเงินของบริษัทเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ ตัวเลขอันบนสุดนะครับ 110%นะครับก็คือรายได้ที่เติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ ตัวเลขที่2ครับแถบสีดำ 168%ก็คือการเติบโตจากรายได้ของลูกค้าเก่า นั่นแปลว่าเฮ้ยลูกค้าเก่ามันก็ต้อง 100%สิ แต่ทำไมมันขึ้นมา 168%ก็เพราะว่าลูกค้าเก่าครับ สมมติเมื่อก่อนเขาเคยซื้อ 100 บาท เขาซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาใช้บริการของ SNOWFLAKE เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับสำหรับธุรกิจ Software as a Service หรือแม้แต่ Platform as a Service นะครับ ตัวเลข Net Revenue Retention นะครับ หรือว่าการใช้ซ้ำเนี่ยสำคัญมาก เป็นตัวเลขที่บ่งบอกหรือว่าพอที่จะคาดการณ์เราๆแนวโน้มการเติบโตได้นะครับ ถ้ายังเติบโตถือว่าดีหรือว่ารักษาปริมาณ retention rate ได้เนี่ยถือว่าดีนะครับ แต่ว่าถ้าอัตราการใช้ซ้ำตกลงเนี่ยเริ่มจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วถ้าสัก 2-3 ไตรมาสเราต้องไปตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยบริษัทมีปัญหาหรือเปล่าทำไมคนถึงเลิกใช้นะทำไมการใช้ถึงน้อยลงนั่นเองครับแต่กลับกันนะครับถ้าตัวเลข retention rate นะครับเติบโตขึ้นเรื่อยๆแปลว่าลูกค้าเก่าใช้ลูกค้าใหม่มา บริษัทมีโอกาสในการเติบโตอย่างสูงนั่นเองครับ แล้วตัวเลข 168%เนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับทั้งอุตสาหกรรมเลยนะแล้วต่อมานะครับ 104 คือจำนวนบริษัทที่สร้างรายได้มากกว่า 1 ล้านเหรียญให้กับ SNOWFLAKE นั่นเอง และสุดท้ายครับ 72%ก็คือ Gross Profit Margin อัตรากำไรขั้นต้นสูงมากๆ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ขาย service ขายซอฟต์แวร์นั่นเองครับ นี่ครับคือโอ้โหตัวเลขทางการเงินเนี่ยว้าวมากน่าสนใจอย่างมากเลยครับบริษัทนี้รูปถัดมานะครับผมจะให้ดูการเติบโตของรายได้แต่ละไตรมาสแล้วว่าแต่ละปีนะครับเห็นเลยครับว่าทุกไตรมาสหรือว่าทุก 3 เดือนน่ะรายได้ของบริษัทโตตลอดนะครับแต่ผมขอ mark ไว้นิดนึงนะว่าตัวเลขปีผิดนะครับลบไป 1 ปีนะครับซึ่งรูปนี้ผมเอามาจาก Investor Presentation ของบริษัท SNOWFLAKE นั่นเองครับและนอกจาก Retention Rate นะครับที่เราต้องดูนะผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้จักอีกตัวนึงครับก็คือ RPO Remaining Performance Obligation พูดง่ายๆครับก็คือรายได้รับล่วงหน้าของบริษัทนั่นเองบางทีนะครับตัวของบริษัทเนี่ยได้รับแล้วนะว่าโอ้โหลูกค้าจะใช้งานนะ3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งแต่บางทีบริษัทนะครับได้รับมาอ่ะผมใช้งานปีหนึ่งนะผมจ่ายคุณครึ่งปีก่อนแล้วอีกครึ่งปีค่อยจ่ายที่เหลือแบบนี้ครับแต่ตามหลักการบัญชีแล้วนะครับที่เป็นล่าสุดเลยนะก็คือบริษัทสามารถรับรู้รายได้จากทั้งสัญญานะครับแค่ประมาณ 30-40% ของมูลค่าสัญญาทั้งหมดนั่นแปลว่าเฮ้ยถ้าตัวของ RPO เนี่ยสูงๆนะแปลว่ารายได้รอค้างรับหรือว่ารายได้ที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยจะมีจำนวนเท่าไหร่ดังนั้นนะครับเวลาเราจะลงทุนหุ้นกลุ่ม SSA นะครับหรือว่าพวก Subscription Model แบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะครับเราจะดูตัวของ RPO นะครับให้มันเติบโตไปเรื่อยๆแต่ถ้า RPO เริ่มลดเราเริ่มสงสัยแล้วเอ้ยลูกค้าใหม่ไม่มีเหรอทำไมไม่มีคนมาใช้แพลตฟอร์มน้อยลงหรือต้องตั้งข้อสังเกตนะครับอย่าใช้ตัวเลขอัตราส่วนทางการเงินใดตัวหนึ่งตัดสินบริษัทนะครับดูหลายๆตัวนะครับจากข้อมูลทั้งหมดนะครับพอเรามาดูแล้วโหบริษัท SNOWFLAKE พยายามที่จะเปลี่ยนโลกเปลี่ยนจาก บริษัทแบบเก่าหรือธุรกิจแบบเก่าให้กลายเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับแล้วเป็นเทรนด์ของโลกที่กำลังจะไปด้วยและถ้าไม่พอครับ การเติบโตก็โอ้โหสวยงามสวยหรูน่าสนใจมากลูกค้าเก่าก็ใช้เพิ่มลูกค้าใหม่ก็มารายได้กระโดดเป็น 100% นี่แหละครับคือน่าจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าครับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เข้ามาสนใจหุ้นตัวนี้ครับแต่เรามาดูงบการเงินกันบ้างครับว่าตัวของบริษัทมีสภาพคล่องแข็งแกร่งขนาดไหน บริษัทมีสินทรัพย์อะไรบ้างเพราะณปัจจุบันนะครับบริษัทยังขาดทุนมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ยังขาดทุนถือว่าหนักมากด้วยนะครับจากรูปนะครับผมเอางบดุลมาให้ดูก่อนนะครับเรามาดูงบดุลของบริษัทกันบ้างว่าบริษัทมีสินทรัพย์หนี้สินขนาดไหนความเสี่ยงของบริษัทเป็นอย่างไรบ้างครับบรรทัดแรกเรามาดูโอ้โหตัวของเงินสดและสินทรัพย์ที่เท่าเงินสดนะเติบโตอย่างมากครับประมาณ127ล้านขึ้นมาเป็น820ล้าน ขึ้นมาเยอะมากเท่านั้นพอครับบรรทัดที่2ผมขีดเส้นแดงไว้นะครับ เงินลงทุนระยะสั้นเนี่ยจาก306ล้านครับขึ้นมา 3,000 กว่าล้าน บริษัทเอาเงินสดมาจากไหนเยอะแยะมากมายครับแล้ว ขีดเส้นใต้ต่อมาข้างล่างนะครับ total asset นะครับก็คือณปี 2021 นะครับ สิ้นเดือนมกรามีสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับ 5,921 ล้านเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ 1,012 ล้านเรามาดูหนี้สินกันบ้างครับผมขออนุญาตไปดูบรรทัดสุดท้ายที่ผมขีดเส้นไว้เลยนะ หนี้สินรวมทั้งหมดนะครับปีที่แล้วนะครับหนี้สินรวมทั้งหมดอยู่621ล้านปีนี้หนี้สินรวมอยู่985ล้าน สินทรัพย์เพิ่มขึ้นเยอะหนี้สินเพิ่มขึ้นน้อยแปลว่าโอ้โห DE ต่ำมากนะครับเงินสดเนี่ยสามารถเอาไปใช้หนี้แทบทั้งหมดยังได้เลยแปลว่าจริงๆแล้วงบดุลแข็งแกร่งมากสิ่งที่เกิดขึ้นครับโอ้โหบริษัทเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะมากมาย เฉลยอยู่ในรูปนี้ครับ จริงๆแล้วนะครับในปี 2020 นะบริษัท SNOWFLAKE เพิ่งเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือพูดง่ายๆเพิ่ง IPO นั่นเองครับ และได้เงินมานะครับ 3,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วที่ผมขีดเส้นแดงนะครับก็คือมีบริษัท Salesforce ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อของวงการ SSA เข้ามาลงทุนกับบริษัท Berkshire Hathaway นะครับเข้ามาลงทุนนะครับของ Warren Buffett นะครับที่จำนวนนะครับ 2,080,333 ล้านหุ้นที่หุ้นละ120 เหรียญดอลลาร์สหรัฐดังนั้นนะครับบริษัท Salesforce แล้วก็บริษัท Berkshire Hathaway นะครับซื้อหุ้นตอน IPO นะครับประมาณ250ล้านเหรียญดอลลาร์ประมาณ 8,000 ล้านบาทนั่นเองครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของตารางที่2ตารางด้านล่างนะครับผมอยากจะให้ดูนิดนึงนะว่า ตัวรายจ่ายที่เยอะแยะเหลือเกินเนี่ยมีรายจ่ายบางส่วนนะครับที่ผมขีดเส้นใต้ก็คือเขาไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดนะแต่จ่ายเป็นการให้หุ้นแทนนะครับรายจ่ายส่วนนี้นะครับมีในเรื่องของ Sales and Marketing Research and Development และในส่วนของพนักงานทั่วไปด้วยครับก็จะได้หุ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้อยากจะให้ระวังไว้นะแสดงว่าจริงๆแล้วเงินสดของบริษัทไม่ได้จ่ายไปส่วนนี้นะครับจากรูปนะครับงบกำไรขาดทุนตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2021 นะครับอันนี้ผมอยากจะให้ mark ไว้นิดนึงนะลองดูข้างบนสุดหัวตารางเห็นไหมเขาจบปีในเดือนมกราคมนะครับไม่ได้จบในเดือนธันวาเหมือนบริษัททั่วๆไปนะครับอันนี้ต้องระวังเลยนะ Revenue ครับตั้งแต่ปี 2019 ครับเพิ่ง 96 ล้านกว่าๆปี 2020 ขึ้นมา 264 ปี 2021 ขึ้นมาเกือบ 600 ล้าน รายได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ แต่กลายเป็นว่า ค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการและค่า sales marketing ครับที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นะหูสูงเหลือเกินครับรายได้นะครับไม่ใช่กำไรนะรายได้เกือบ600 ล้านแต่ค่า marketing และค่าการขายเนี่ยอยู่ที่500 ล้านครับผมก็สงสัยเหลือเกินนะว่าทำไมอุตสาหกรรมทั้ง SaaS หรือว่า Platform as Service หรือว่า Software as Service นะครับมีค่าการตลาดสูงมากนะครับทำให้นะครับพอดูบรรทัดสุดท้ายจริงๆกันว่าบริษัทขาดทุนมาตลอดนะครับแม้ว่ารายได้จะขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกอย่างนะครับที่ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเหลือเกินเพราะว่าโอ้โหราคาหุ้นก็ขึ้นไปสูงนะแต่ว่าบริษัทเติบโตแต่ลืมนะครับว่า บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett หรือแม้แต่ Salesforce เนี่ยเห็นอะไรเราก็ต้องมาทำการบ้านกันนะครับนี่นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดของบริษัท SNOWFLAKE ที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับแต่ผมขอบอกก่อนเลยครับเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดนะผมเอามาจากข้อมูลบริษัทข้อมูลที่บริษัทส่งให้กับกลต.สหรัฐอเมริกา Investor Presentation เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนนะข้อมูลเพียงเท่านี้ไม่เพียงพอต่อการลงทุนนะครับ และจากข้อมูลทั้งหมดนี่เองหรือเปล่าที่ทำให้บริษัทมี PE สูงเหลือเกินขนาดบริษัทขาดทุน Warren Buffett หรือแม้แต่บริษัทยักษ์ใหญ่ก็ยังเข้ามาลงทุนแล้วถ้าบริษัท SNOWFLAKE สามารถเปลี่ยนโลกได้จริงสามารถทำให้ธุรกิจที่เป็น ธุรกิจดั้งเดิมกลายเป็นบริษัทดิจิทัลได้ทั้งหมดจริงนะครับบริษัทจะเติบโตขนาดไหนกำไรต่อหุ้นจะเพิ่มขึ้นแล้วราคาหุ้นจะไปขนาดไหนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นเอานะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่า ทุกบริษัทมีความเสี่ยงเนอะเราต้องติดตามเราต้องศึกษาข้อมูลต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยกันกับทีแล้วก็ Facebook คุยกันกับทีนะครับแล้วตัวผมเองนะครับก็มีสมาชิกเนอะผมก็จะมาให้ความเห็นนะครับ ตรงไปตรงมาว่าผมคิดยังไงกับหุ้นตัวนี้หุ้นตัวนี้ผมจะดูปัจจัยอะไรเป็นข้อสำคัญหรือว่าความเสี่ยงหุ้นตัวนี้ที่บริษัทไม่ได้บอกคืออะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตอยู่ในห้องเรียนพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสมัครได้นะครับตัวผมเองก็จะมีสไลด์เต็มนะครับก็คือมากกว่าที่ผมโชว์เองเพราะว่าการที่ผมทำข้อมูลหุ้นแต่ละตัวนะครับผมจะทำสไลด์ไว้ แบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าพอมาทำคลิปแล้วเนี่ยผมพูดได้บางส่วนเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้สไลด์เต็มเพื่อศึกษาการลงทุนอย่างจริง ๆ แล้วก็สามารถเข้าไปสมัครสมาชิกเลยครับ แล้วก็อย่างน้อยนะครับ ทุกเดือนเดือนละครั้งนะครับ ผมก็จะมาซูมคุยกับเพื่อนๆนะครับ ว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างผมมีมุมมองหุ้นตัวไหน หรือว่ากระแสตอนไหนการลงทุนไหนน่าสนใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ